สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนกกระจิบค่ะ ได้ไปเจอนกกระจิบกำลังสร้างรังเลย กำลังคาบเศษดอกหญ้า หยากไย่อะไรพวกนี้ เป็นภาพที่สวยมาก วันนี้ก็อยากจะเอามารวบรวม ให้ทุกคน ได้ชมว่าความน่ารักของนกกระจิบเนี่ย เวลาเขาสร้างรัง เขาอะไรมาสร้าง แล้ววิธีสร้างเขาสร้างแบบไหน แล้วเวลาเขาไปหาดอกหญ้ามา ก่อนที่เขาจะเข้าไปในรังอ่ะ โอ้โห ใช้เวลาพอสมควรนะคะ การไปหาดอกหญ้ามาเสร็จเนี่ย เขาก็จะ พักอยู่หน้ารังก่อน ดูลาดเลา ดูว่า รอบข้างเนี่ยมีอะไรไหม โห เขาก็เป็น นกที่ ระแวดระวังพอสมควรนะคะ แต่ก็ เป็นภาพที่น่ารักมากค่ะ ส่วนรังเขาก็ เป็นเหมือนนก ก็ไม่ได้เหมือนนกทั่วไปนะคะ แต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ อย่างนกกระจิบเนี่ย เขาก็จะใช้ใบไม้ สองใบมา ถ้าเป็นใบเล็กนะคะ สองใบเอามาประกบกันค่ะ แต่ถ้าเป็นใบใหญ่ก็ใช้ม้วนเอา เป็นใบเดียวค่ะ เหมือนถ้าใบใหญ่ๆก็เอา คล้ายๆทำเป็นกรวย เอามาใบแล้วก็เหมือนกับเย็บมาติดกัน เหมือนคล้ายๆเขาพับเป็นกรวยค่ะ คล้ายๆรูปทรงก็เป็นกรวยอะไรพวกนี้ ก็ลองดูนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเขาเอาสองใบค่ะ เป็นใบเล็กๆค่ะ ก็ดูวิธีสร้างรัง วิธีบินเข้าออก แล้วเอาอะไรมาสร้างอะไรเงี้ย ก็จิตจะก็เดี๋ยวจะมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพถ่าย ก็ลองดูวิธีการการสร้างรังของเขาดูนะคะ โห น่ารักมากเลย น่าอัศจรรย์จริงๆนะเนาะ มหัศจรรย์จริงนกตัวเล็กนิดเดียวอะ แต่สร้างรังไว้แบบสวยงามมาก เขาจะสร้างด้วยกันสองตัวค่ะ ผลัดเปลี่ยนกันไปหาอะไรเงี้ย ก็จิตก็ได้ถ่าย รูปมาได้พอสมควรค่ะ เดี๋ยวจิตก็จะเอามารวบรวมแล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าวิธี ที่สร้างรังเขาจะน่ารักแค่ไหน ก็ลองดูลองติดตามนะคะ งั้นจิตเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้ดูอีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>